สวัสดีค่ะแม่เอี้ยง Channel ตั้งสัง เชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชน วันนี้แม่เอี้ยงก็มาเชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชนถึง อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เกาะเต่าค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเกาะเต่าจะเป็นยังไงเชิญเลยค่ะ เกาะเต่าเป็นเกาะที่อยู่ในอ่าวไทยนะคะ อยู่ในตำบลเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะเต่านี้ก็มันจะมีรูปร่างโค้งเว้าเหมือนกับเมล็ดถั่ว เกาะจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะพะงัน ห่างประมาณ 45 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 21 ตารางกิโลเมตร มีคนที่อาศัยอยู่บนเกาะเต่าเนี่ยก็ประมาณ 12,000 คน มีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานที่เกาะเต่ากว่า 5,000 คน มีแรงงานพม่าเยอะมากนะคะ ถ้าเรามาพักตามโรงแรม ตามรีสอร์ทอะไรต่างๆ มันจะพูดกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เพราะว่าเขาฟังเราไม่รู้เรื่อง เราก็ฟังเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณใกล้เคียง ก็จะมีเกาะนางยวน ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีสันทรายเชื่อมต่อกับเกาะเต่า ในลักษณะเหมือนทะเลแหวก เป็นแหล่งดำน้ำชมปะการัง แล้วมีปลาสวยๆนะคะ โดยเฉพาะ เหมือนปลานกแก้ว ตัวใหญ่มากแล้วก็คุ้นกับคนมากเลย จะมาเล่นกับเรานะคะ แทนที่ว่าเห็นเราแล้วจะหนีกลับเดินเข้ามาเราต้องวิ่งหนีเองนะคะ เพราะตัวเขาใหญ่มาก สำหรับประวัติของเกาะเต่านะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ได้เสด็จประพาสเกาะเต่า เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2442 พระองค์ก็ได้ทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อไว้บนหินที่แหลมนะคะจปร.ทางใต้สุดของหาดทรายลี ปัจจุบันหินสลักและพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งสักการะของคนเกาะเต่า และนักท่องเที่ยวชาวไทยทุกคนที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่ก็จะมาเคารพสักการะนะคะ พูดถึงสมัยก่อนนู้นนะคะ เกาะเต่าเนี่ย เป็นคุกทางการเมือง ในช่วงปีพ.ศ. 2486 ถึง 2487 เป็นระยะเวลา1 ปีเนี่ยเกาะเต่าได้ถูกใช้เป็นที่คุมขังนักโทษทางการเมือง คดีกบฏบวรเดช ซึ่งย้ายนักโทษมาจากคุกบนเกาะตะลูเตา แล้วก็เอามาไว้ที่นี่นะคะซึ่งที่เกาะเต่านี้มีอาณาเขตประมาณ 35 ไร่เนี่ยใช้ กักขังนักโทษทางการเมือง 50 กว่าคน นักโทษทั่วไปอีก 50 กว่าคนนะคะแล้วก็มีผู้คุมนะคะมาคุมก็ประมาณ 5 เนี่ยของนักโทษที่เคยถูกคุมขังเกาะเต่าคือเกาะนรกที่ล้อมรอบด้วยฉลามเพราะนั้น นักโทษจะไม่กล้าหนีนะคะเพราะว่ากลัวฉลามต้องต่อสู้ชีวิตเพื่อความอยู่รอดชีวิตเต็มไปด้วยความอดอยากแร้นแค้นโรคภัยไข้เจ็บและโดยเฉพาะโรคไข้จับสั่น นะคะ <coughs> มีนักโทษคนหนึ่งนะคะได้ ลำพึงลำพันไว้เลยว่าความสุขเดียวของแต่ละวันก็คือการได้เฝ้าดูพระอาทิตย์ตกลงสู่ทะเล มันช่างสวยงามจับใจ ทะเลเปลี่ยนเป็นสีม่วงชมพูตัดกับท้องฟ้าสีครามซึ่งปัจจุบันนี้มันก็ยังมีสภาพนี้อยู่นะคะ ทะเลสวยมาก <coughs> ในปีพ.ศ. 2487 นักโทษเหล่านี้ก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษส่งตัวกลับบ้านก็ปล่อยให้เกาะเต่าเนี่ยกลับมารกร้างไร้ผู้คนอาศัยอีกครั้งหนึ่ง สมัยผู้บุกเบิกรุ่นแรกเลยนะคะในปีพ.ศ. 2490 พี่น้องฝาแฝดนะคะชื่อตาโอกับตาเอื้อม เป็นคนที่บุกเบิกเข้ามาโดยเรือใบมาจากเกาะสมุยนะคะเขาบอกว่าเรือใบเป็นแบบโบราณมีสองเสาใบเรือทำด้วยใบมะพร้าวแล้วก็ผ้า ตาโอกับตาเอื้อมเนี่ยก็นำข้าว เมื่อมาถึงเกาะเต่าก็ได้เริ่มถางที่และหาเศษซากของคุกที่เคยนักโทษเคยมาอยู่มาสร้างเป็นกระท่อมสำหรับที่พักอาศัยชั่วคราว ต่อมาพวกเขาก็ได้พาครอบครัวมาตั้งถิ่นฐานทางตอนเหนือของหาดทรายลี 6 ปีหลังจากนั้นผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ส่วนย้ายมาก็เป็นคนจากเกาะพะงันนะคะมาตั้งถิ่นฐานแล้วก็เริ่มชีวิตใหม่ที่เกาะเต่านี้ ชีวิตความเป็นอยู่บนเกาะเต่า ยุคนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายชาวบ้านทำมาหากินด้วยการหาปลาทำสวนมะพร้าวปลูกข้าวทำสวนผลไม้นะคะในสมัยนั้นนะคะ ที่ชื่อเกาะเต่าเนี่ยก็คงจะมาด้วยเหตุนี้ว่าความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่มีเต่าทะเลเนี่ยอาศัยอยู่จำนวนมากพอในฤดูวางไข่ของแต่ละปีบนชายหาด เต่าก็ขึ้นมาวางไข่มันทำให้เต็มไปด้วยลูกเต่าที่เพิ่งเกิดใหม่จนทำให้หาดทรายเนี่ยกลายเป็นสีดำด้วยเป็นลูกเต่าเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดนะคะ พอในปีพ.ศ. 2520 นักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรกก็ได้เดินทางมาถึงเกาะเต่าเพื่อดำน้ำสำรวจธรรมชาติใต้น้ำที่อุดมสมบูรณ์ ไม่เคยมีใครค้นหาพบมาก่อน พวกเขาเดินทางมากับเรือประมงแล้วก็เรือบรรทุกมะพร้าว ในปีพ.ศ. 2521 ที่พักของเกาะเต่าก็ได้ถูกสร้างขึ้นที่อ่าวเทียน ออกมีชื่อว่า นิยมบังกะโลราคาห้องในสมัยนั้นก็คือละแค่30 บาทนะคะตั้งแต่นั้นมาเกาะเต่าก็เริ่มเปลี่ยนแปลงจากการทำประมงการเพาะปลูกเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เกาะเต่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกและกิจกรรมการท่องเที่ยวมากมายเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาประมาณ 350,000 คนต่อปี ค่ะ มาถึงเห็นบรรยากาศเห็นคลื่นน้ำเห็นทะเลใสเห็นหินสวยๆนะคะก็รู้สึกประทับใจมาก นะคะเราไม่ได้มาเหมือนเมื่อสมัยก่อนแล้วใช้เรือใบใช้เรือแบบชาวประมงสองชั้นตอนนี้เราเป็นเรือโบ๊ทนะคะซึ่งจะวิ่งตลอดระยะเวลากี่ชั่วโมงหนึ่งลำกี่ชั่วโมงหนึ่งลำมาเห็นบรรยากาศที่เหมือนกับชายหาดป่าตองยามค่ำคืนของภูเก็ตนักท่องเที่ยวเดินกันค่ะค่ำเดินกันโอ้ยสนุกสนานนะคะ ทำให้เกาะเต่าเนี่ยมีความเจริญมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะผู้คนที่นี่ก็เศรษฐกิจก็หลั่งไหลเข้ามาทำให้เกาะเต่านี้เจริญขึ้นนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะไม่ต้องไปเที่ยวไกลถึงต่างประเทศอันซีนเมืองไทยอยู่ที่เกาะเต่าก็คือเกาะนางยวนก็อยากให้ทุกท่านนะคะถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่เกาะเต่ากันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย